แล้วสิ่งนั้นน่ะ นอกจากมันจะเติมเต็มความต้องการเราแล้ว มันเติมเต็ม power บางอย่างที่ทำให้เราจัด เรารับรู้ได้ว่าเราสามารถที่จะจัดการของความรู้สึก จัดการความต้องการของตัวเองได้เหมือนกัน มันก็ใช้ในความสุขประเภทนั้นได้
อือฮึ
อืม เหมือนผมมองว่ามันก็หลากหลายวิธีในการที่จะใช้คลายเครียด
มันเรียกว่าแบบใช้เงินคลายเครียดได้ไหมคะ
มากเกินไปในที่เนี้ยมันจะมีเป็นพวกสาย Shopaholic Shopaholic มันก็
อื มอือฮึ
aholic อะเนาะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง และตอนนี้ Alljit ของพวกเราเนี่ยก็มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน Subscribe แล้ว
เย
เย้
้
ซึ่งทางช่องของเรานะคะก็ได้เปิดระบบสมาชิกกันแล้ว หากคุณผู้ฟังสนใจสามารถสมัครได้เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทค่ะ ซึ่งคนที่สมัครสมาชิกจะได้อะไรบ้างคะพี่เจน
อ่าได้ถึงสามอย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะได้รับเครื่องหมายผู้สนับสนุนช่องค่ะ อย่างที่สองนั่นก็คือเราจะสามารถใช้อีโมจิน่ารักน่ารักคอมเมนต์กันได้ และอย่างที่สามนะคะ ดีมากๆเลยนั่นก็คือผู้สนับสนุนเนี่ยจะได้รับคอนเทนต์พิเศษต่างๆมากมายจากทางเราค่ะ
และขอขอบคุณทุกการติดตามและการสนับสนุนนะคะ หวังว่าจะได้พบกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะ คุณผู้ฟังอยู่กับ Alljit Podcast ค่ะ กับช่วงเวลาพูดคุยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจนก็อยู่กับน้องแทนค่ะ คนเดิมของเรานะคะสวัสดีค่ะน้องแทน
ครับ สวัสดีครับผม
ฝากน้องแทนแนะนำตัวเองหน่อย น้องแทนเป็นเจ้าของเพจเลยนะคะ
อา ชื่อแทนครับ เจ้าของเพจ Psyche.tourlife ครับอยู่ใน Instagram ครับผม
อ่า อืม ซึ่งน้องแทนก็มาพูดคุยกับเราเนี่ยหลาย อี พี แล้วนะคะ อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวจะขอพูดคุยเรื่องของเรื่องของส่วนตัวหน่อย
อืม
<laughs> เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการใช้เงินเพื่อคลายเครียด
อืม
อืม ผู้หญิงนะ ไม่รู้ว่าผู้ชายเป็นหรือเปล่า แต่ผู้หญิงมันจะชอบแบบใช้เงินไปแบบการ Shopping รู้สึกว่า โอ๊ยวันนี้ไม่สบายใจเลย เดี๋ยวขอเข้า Shopee หน่อยแล้วกัน ซื้อดินสอเขียนคิ้วสักแท่งนึงก็ยังดีอ่า
อืม อืม
มันเหมือนเป็นคล้ายๆกับอาการของคนที่ใช้เงินคลายเครียดค่ะ
อือฮึ
อืม น้องแทนคิดยังไงกับประโยคที่ว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความสุขค่ะ
อืม ต้องบอกก่อนว่า เอาจริง ๆ ผมว่าทุกเพศทุกวัยเนาะ ที่
ค่ะ
ที่ชอบ Shopping อะครับ ก็มีคนที่แบบชอบ Shopping อะเนาะ
อือหือ
ผมมองว่าเงินซื้อความสุขได้ไหม อันเนี้ยอาจจะเป็นคำถามที่หลายคนมีความเห็นต่างกัน
ค่ะ
แน่นอนครับ แต่ผมกล้าพูดได้อย่างหนึ่งว่าเงินเนี่ยสามารถคลายเครียดได้ สามารถใช้เพื่อระบายความเครียดความไม่พอใจบางอย่างของเราได้
อืม ซื้อได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ
อืม
แต่ใช้คลายเครียดได้ เออจริง
ถูกต้อง ๆ
อืมอืมค่ะ ไออาการใช้เงินคลายเครียดเนี่ย มันเป็นยังไงคะ ของพี่เจนน่ะไม่รู้ว่าเรียกว่าใช้เงินคลายเครียดไหม โอเค แต่แบบมีบางทีบางวันเรารู้สึก โอ๊ยขอซื้ออะไรหน่อยแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกแบบกดดันหรือรู้สึกไม่สบายใจกับเรื่องเรื่องนึงมากๆเลย
อืม
อืม หรืออย่างเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยก็คือเมื่อวานไปเดินห้างใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าแฟนเราเนี่ยคุยแต่โทรศัพท์ตอนที่เราเดินห้าง
อือฮึ อ้อ
แล้วก็เลยพูดไปว่าถ้าไม่หยุดคุยเนี่ยนะ เราจะเดินไปซื้อแป้งแล้วนะ เพราะว่าเรารอไม่ไหวแล้วเราเบื่อแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม อืม
อ่ามันมีศัพท์ทางเทคนิคเลยมีศัพท์เทคนิคเลย retail therapy นะครับ retail มันจะแปลว่าการค้าขายอ่า therapy ก็คือการบำบัดนะนะถ้าแปลตรงตัวนะครับมันคือการที่เราใช้เครื่องมืออย่างการค้าขายนี่แหละในการบำบัดตัวเองอย่างเช่นคืออย่างที่พี่เล่าเมื่อกี้เป็นเหตุการณ์ที่มีความไม่พอใจเกิดขึ้นบางอย่างเราเรียกว่า
อืม
distress
อือฮึค่ะ
อ่า distress ตัวเนี้ยก็คือเป็นสิ่งที่อ่ะทุกคนนะเกิดได้เวลาที่มีเจอความรู้สึกที่ไม่พอใจอยู่ในตัวเราอ่ะทีเนี้ยทำถามว่าทำไมต้องเป็นเงินนะทำไมต้องใช้เงินใช่ไหม
อืม
เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีเนี่ยเรามีเหมือนเราเป็น power บางอย่าง ในตัวเรา มันคือ power ที่เราสามารถที่จะไปจับจ่ายจับจองอะไรบางอย่างได้แล้ว
อืม
ความรู้สึกเวลาที่เราอยากได้บางอย่างเกิดมาขึ้นมาในใจมันคือ need นึก
นี้
อ่ะมันคือ need บางอย่างที่เกิดขึ้นมาในใจเรา ทีเนี้ยถ้าเรามี need เฉยๆ แต่เราจัดการ need ตัวเองไม่ได้ก็คือไปซื้อไม่ได้เนี่ยมันคือเครียดนะครับเพราะฉะนั้นในทางตรงข้ามพอเรามี
เครียด
need เราก็ต้องไปจัดการมันมาเอามันมาให้ได้
อืม
แล้ว โดยการใช้เงินเป็นตัวกลาง
อืม
ในการใช้เงินเป็นสื่อในการที่ว่าไปเอามันมามาเป็นของเราพอเราสนอง
อืม
need ตัวเองนั่นแหละมันจะรู้สึกดีขึ้นเพราะว่า มันเราสามารถคุมในเรื่องของเขาเรียกว่า personal control ได้คือเราสามารถควบคุมสิ่งที่เป็นพื้นฐานของตัวเราอย่างความต้องการของเราเองควบคุมมันได้แล้วมันทำให้เรารู้สึกดีขึ้นอืม
อืม อืม อืมเหมือนที่พี่เจนรู้สึกว่าเมื่อวานเราควบคุมแฟนเราไม่ได้เพราะว่าแฟนเราคุยแต่โทรศัพท์เราก็เลยรู้สึกว่างั้นเดินไปซื้อของดีกว่ามันมันรู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่เราควบคุมได้เออไม่ต้องสนใจแฟนคล้ายๆกันแบบนี้ไหมคะ
อืม แล้วก็แบบเอาเอาง่ายๆว่าเราควบคุมเราควบคุมคนไม่ได้มนุษย์ไม่ได้ทีนี้
อืม อืมฮึ
อ่ะเราเราอาจจะอยากได้แป้งอันนั้นอยู่ในใจเราจะได้ของสิ่งนั้นอยู่ในใจเราเอามันมาแล้วสิ่งนั้นน่ะนอกจากมันจะเติมเต็มความต้องการเราแล้วมันเติมเต็ม power บางอย่างที่ทำให้เราจัดเราเรารู้ได้ว่าเราสามารถที่จะจัดการของความรู้สึกจัดการความต้องการของตัวเองได้เหมือนกัน มันทำให้เราแบบ
อืม
fulfill บางอย่างได้อืม
อืมนั่นคือกะเหตุผลของการใช้เงินคลายเครียด
ใช่ครับ
อือหือและการ Shopping แบบมากมากๆเกินไปเนี่ยมันเรียกว่าแบบใช้เงินคลายเครียดได้ไหมคะ
มากเกินไปในที่เนี้ยมันจะมีแบบศัพท์อยู่เหมือนกันก็เป็นพวกสาย shopaholic อะไรเงี้ย
อื
shopaholic มันก็
มอือหือ
aholic อะเนาะมันมันเป็นคำที่แบบสื่อถึงการที่เราทำอะไรเยอะเกินไปมันเหมือน
ค่ะ
excessive amount อะเกินความจำเป็นบางอย่าง
เกินความจำเป็น
อืมซึ่งอันเนี้ยคือถ้าพูดถ้าพูดในมุมของแบบไม่ต้องจิตวิทยาก็ได้สมมุติว่าเราใช้เงิน
ค่ะ
Shopping เพื่อคลายเครียดในตอนแรกเราเริ่ม เราเริ่มแบบความอยากได้มันมีไม่จำกัดอะบางทีเราของใหม่อะอยากได้อีกแล้วเฮ้ยอันนี้ดีอยากได้อีกแล้ว
อืม เออของเก่ายังใช้ไม่หมดเลย
อะจริงความอยากได้อยากมีเนี่ยมันใช้คำว่าไม่มีจำกัดตราบใดที่สิ่งที่เราอยากได้อะมันยังมีออกมาเรื่อยๆมันก็ไม่จำกัดเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากได้อยากมีอะของมันต้องมีใช่ไหมปุ๊บรับมา
<laughs> ของมันต้องมี
รับมาเรื่อยๆ อะในระยะยาวถ้าไม่ได้เป็นคนที่สภาพคล่องทางการเงินดีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแรกเลยก็คือเงินไม่พอใช้
อืมจริงค่ะ
เงินขาดมืออะพอเงินขาดมือเปรียบเทียบง่ายๆ financial crisis
อืม
เครียดท้ออ้าวแล้วสมมุติว่าเราต้องมีรายจ่ายมี fixed cost ต้องจ่ายค่าห้อง ค่ารถ ผ่อนรถ อะไรเงี้ย มีอีก มันก็ยิ่งเครียด สรุปมันกลายเป็น loop ครับ
ลูปพอยิ่งเครียดแล้วอ่ะเดี๋ยวหาซื้ออะไรคลายเครียดหน่อยแล้วกัน
เครียดก็ต้องใช้เงิน ถูก
อืมแล้วเงินก็คือหาไม่ได้ง่ายๆใช้ไปแล้วเออเครียดอีก
อืม ใช่ มัน มันติด loop ขึ้นมา
อืม
นั่นแหละ ก็คือกลายเป็นว่าชอบ Shopping มาก ๆ บางทีในระยะยาวเนี่ย ถ้าไม่ได้มีสภาพคล่องทางการเงินนะ ก็อาจจะเป็นผลร้ายในระยะยาวได้
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นมันมันไม่ได้มีแค่ผลดีอย่างเดียวไม่ได้มีแค่ทำให้เราคลายเครียดทำให้เรามีความสุขมากขึ้นอย่างเดียวแล้วส่วนมากเรามักจะพูดถึงว่าเออเราใช้เงินไปกับการซื้อสิ่งของใช่ไหมคะทั้งแทนซื้อเครื่องสำอางซื้อเสื้อผ้าอะไรอีกล่ะเยอะแยะมากมายมันสามารถใช้เงินไปกับความสุขอย่างอื่นได้ไหมที่ไม่ใช่สิ่งของ
อ่า ก็ใช้ได้นะครับ เพราะว่าเงินมันก็ใช้ได้หลายรูปแบบนอกจากการค้าขายเนาะ
อืม อืม
อ่า ถ้าคนบางคนมองว่าการเติมเต็มตัวเองคือการบริจาคผู้คนก็ได้ คือให้ให้
อืมอืม
ให้ทางเดียวอะ
อืม
นึกถึงว่า เออ เราให้เขาทางเดียว เราไม่ต้องการสิ่งตอบแทน
ค่ะ ค่ะ
มันก็ใช้ในความสุขประเภทนั้นได้
อืม
อืม เหมือนผมมองว่า มันก็หลากหลายวิธีในการที่จะใช้คลายเครียดนอกจากการซื้อขาย ใช้คำว่าคลายเครียดก็อาจจะ อาจจะ เพอร์ซันนัล ไปหน่อย ใช้คำว่าเพื่อจัดการอารมณ์ทางลบของตัวเอง เออ เพราะว่าบางทีเราอาจจะรับรู้ว่าเรามีจุดที่ดีในตัวเองจากการให้ผู้อื่น
อืม อือฮึแล้วคำถามถัดมาเลยค่ะน้องแทนก็คือว่า
ก็ได้
Shopping แค่ไหนมันถึงเรียกว่าแบบเสพติดการ
อืม
Shopping ล่ะ
อืม
อืม
มีสัญญาณอยู่ครับ อ่า ถ้าเริ่มรู้ตัวว่าเราเริ่มซื้อของที่เราไม่ได้วางแผนมาก่อนว่าเราอยากได้ อ่า ให้นึกภาพว่าเราไปเดินห้างสรรพสินค้า แล้วเราเนี่ยอาจจะมี To do list ก่อนไปห้างเราอาจจะคิดมาก่อนว่า
อืม
ใช่ เรามี
อืม
เขาเรียกว่า plan ไว้ มี plan purchase ไว้ภาษาอังกฤษมาเลย
ค่ะ
คือ คือเราเตรียมว่าจะซื้ออะไร อะ ถ้าเริ่มมีสัญญาณว่าเราเริ่มมีตรงข้าม
ค่ะ
unplanned purchase ก็คือซื้อของที่เราไม่ได้วางแผนมาก่อน อย่างเช่นไปเดินแล้ว
อืม
เฮ้ย ไปเจออีกร้านหนึ่ง เฮ้ย อันนี้ก็อยากได้
เฮ้ยอันนี้ลดราคาอยู่ด้วย
อะ ใช่ อันนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ ซึ่งถ้าเอาจริง ๆ นะ ถ้ามองตามตรง ถ้าซื้อไม่ได้เยอะ ของที่ไม่ได้วางแผนแล้วซื้อไม่ได้เยอะเนี่ย หรือราคาไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าขัดต่อรายได้ของเราเท่าไร ก็โอเค อันนั้นคือสิทธิ์ของแต่ละคน ซึ่ง
อือหือ
อ่า เรา เราไม่ได้ไอ้นั่นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามันเริ่มแบบ โอ้โฮ มาเป็นกล่อง มาเป็นลัง ยกหนักมาก อะไรเงี้ย
<laughs>
เออ แล้ว ช อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ใน ใน ในทางที่สุดท้ายแล้วผลน่ะของการที่เงินไม่พอคือ financial crisis มันทำให้เราเครียด ใช่ไหม
อือหือ
เออ เราอาจจะอยากป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นน่ะ เราเลยพยายามจะบอกว่า เออ ถ้าซื้อเยอะไปแล้วใช้เงินเยอะไปอะ มันก็ไม่ดี
ค่ะ
ถ้ารายได้มันสวนทางกับรายจ่าย
อืมมันก็ไม่ work เนอะ
นึกออก มันก็ไม่ work ครับ เพราะฉะนั้น เออ อาจจะบอกได้ว่า ถ้าเริ่มมีสิ่งที่อยากได้โดยที่เราไม่ได้วางแผนว่าจะอยากได้มาก่อนอะ เออ ถ้า ถ้าลดได้ก็ลด อะไรเงี้ย อาจจะแบบไปวางแผนมาดี ๆ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดหนึ่งว่า unplanned purchase มันไม่ดียังไง
ค่ะ
อา บางครั้งเราเดิน เดินไปห้างเนี่ย สินค้าสินค้าหนึ่งอะ บางสินค้านะมันไม่ได้ขายร้านเดียว มันไม่ได้ขายอยู่ร้านเดียว ไม่ได้ขายอยู่ shop เดียว
อือหือ
มันอาจจะขาย shop อื่นก็ได้ ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายก่อนว่า ให้ลองนึกภาพว่าลิปสติกแท่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วร้าน ร้านขายเครื่องสำอางอะไรเนี่ยมีเยอะมาก
มีเยอะอือหือ
เออ ถ้าเราไม่ได้วาง plan ไปก่อน เราเจอแค่ร้าน A เราเดินไปเจอร้าน
อือหือ
A ร้าน A ขาย สองร้อย บาท สมมุตินะ
อือหือ
แล้วเราอยากได้แล้ว สองร้อย เราก็ไปซื้อเลย สองร้อย แต่ถ้าเรา plan น่ะ ถ้าเราลอง plan กลับมา plan เรากลับมาวางแผนดูล่ะ อะ ลิปสติก A ร้าน A เนี่ย สองร้อย นะ แต่พอเราไป search ข้อมูล เฮ้ย ร้าน B ลดราคาอยู่เหลือ ร้อยยี่สิบ
อืม
ร้าน C เว้ย ร้าน C นี่มันเซลล์อะไร มันเหลือ ร้อย เดียว
เออเออเออ
เรา มันยิ่งทำให้เราแบบ เออ เห็นช่องทางว่า เฮ้ย นอกจากจะได้กลับมาวางแผน ใจเย็น ๆ
อืม
มันเจอราคาที่ดีกว่าด้วย
เออเพราะฉะนั้นการวางแผนการซื้อก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่า
อืม
พี่เจนก็เป็นคนที่วางแผนการซื้อเหมือนกันเพราะว่าจะซื้อสิ่งของสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือดูข้อมูลนานมากโดยเฉพาะสิ่งของที่มันค่อนข้างมีราคาหรือว่าเป็นสิ่งของที่มันค่อนข้างที่จะแบบเอ้ยมันมันสุขภาพมันก็สำคัญอะไรเงี้ย
อืม
อืมก็ต้องแบบดูอย่างดีเลยนะว่าเฮ้ยของแท้ไหมร้านนั้นมีโปรโมชั่นเท่าไหร่ร้านนี้มีโปรโมชั่นเท่าไหร่เออมันก็เลยเป็นสิ่งที่ดีที่เออทำให้เราไม่ไม่เสียส่วนต่างจาก
อืม
การที่เราไม่ได้วางแผน
อา ใช่ แต่เอาจริง ๆ เอา มัน มันก็เป็นไปได้ยากที่บางครั้งเราจะตระหนักถึงเรื่องเนี้ย ตอนที่เราซื้อของบางทีเรา
<chuckles>
ให้ลองนึกภาพว่าการที่มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพจิตบางครั้งเนี่ย เพราะว่าการที่เราซื้อของเนี่ย มันทำให้เราลืมช่วงเวลาแย่ ๆ ไปได้ในขณะนั้น หรือในทาง ในทางโดยรวม ก็คือมันลืมเรื่องที่ดีไปด้วยด้วยซ้ำ เพราะว่าเราอาจจะแบบต้อง attention ต้องสนใจเรื่องที่อยู่ตรงหน้าของอะไร
อืม อือหือ
ซื้ออะไร อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้สนใจเรื่องที่อยู่แบ็กกราวนด์ด้านหลัง
อืม
ไม่ว่าจะดีไม่ดี ซึ่งมันก็ จริง ๆ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีอยู่แหละ มันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องแย่หรอก เออ เพราะว่าเราก็เอาตัวเองออกจากเรื่องเครียด ๆ ไปก่อนอะ ซึ่ง ซึ่งมัน มัน พอเราไม่ พอเราไม่ได้ พอเราไม่ได้สนใจแบ็กกราวนด์อะพี่
ครับ
แบบเราก็ไม่ค่อยตระหนักว่า เฮ้ย เราต้องใช้เงินประมาณไหน
เออใช่นึกออกแบบ
อืม
อืมก็ไม่เห็นเป็นไรเลยสมมุติซื้อลิปสติกสองร้อยเนี่ย
อืม
เอ้ยไม่เห็นเป็นไรเลยก็ซื้อไปลืมคิดว่าแบบเฮ้ยนี่มันจะสิ้นเดือนแล้วเงินจะหมดแล้วนะ
อา ใช่
เออมันจะลืมคิดไปจริง
มันก็เลยจะค่อนข้าง อ่า ใช้คำว่าลำบากนิดหนึ่ง เพราะว่า เออ ถ้าบางครั้งเนี่ยเรา เราตกไปอยู่ในห้วงของสินค้า
ๆอืม
เออ มันก็ตระหนักยากนิดหนึ่งแหละ
ค่ะ
บางครั้งเหมือนเราหลุดไปในมิติหนึ่งอะ แล้วพอหลุดมิตินั้น ส เอ๊ย ออกจากห้างคือหลุดมิติหนึ่งอะนะ อ้าว เงินไปไหนวะ
ใช่เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนกันว่าแบบซื้อของเสร็จแล้วคิดได้ว่าเฮ้ยไม่น่าซื้อมาเลย
<chuckles> อืม อืม
มีความรู้สึกนี้จริงๆแบบซื้อไปแล้วทำไงดีวะเสียดายตังค์ว่ะไม่น่าซื้อมาเลยเกิดขึ้นหลายๆครั้งเลยไม่ได้ครั้งเดียว
อืมนั่นนั่นคือ
อืม
นั่นคือการที่ว่าใช้เงินคลายเครียดแหละ เพราะว่าบางครั้งมันทำให้เรา อ่า ลืมสถานะของนั้นไปก่อน แล้วเราก็ใช้เงิน ๆ ๆ ไป
อืม
แต่ว่า เออ ในเมื่อ ในเมื่อเราแบบ ผมมองว่ามันก็เป็นสิทธิในการกระทำของแต่ละคนนะว่า เออ ทุกคน เราก็ไม่ได้อะไรหรอก เออแต่ว่าเพื่อ
อืม
เพื่อการป้องกันว่าช็อตอะ ป้องกันการช็อตเงินน่ะ
อืม
เออ ก็ plan ไว้
แพลนไว้ดีกว่า
ก็จะดีกว่านะครับ
อืมแล้วเคยได้ยินมาประโยคนึงค่ะคือไอการที่เราชอบซื้อของเนี่ยมันเหมือนว่าเราเป็นผู้ควบคุมเกมไหมเหมือนเราเป็นผู้ที่แบบฉันได้เลือกฉันมีสิทธิ์ที่จะเลือกฉันมีสิทธิ์ที่จะต่อรองเพราะว่าฉันเป็นคนซื้อเหมือนมันมีอำนาจเพิ่มขึ้น
อืม ก็มีคำว่า personal control นั่นแหละที่จะยกมาเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
อืม
การที่เราเครียดหรืออะไรเนี่ย เพราะว่าเรามีความต้องการ เรามีสิ่งที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราอยากได้ แต่เราไม่ได้ เราทำไม่ได้
อือหือ
เราเป็นไม่ได้ นั่นคือเราจัดการกับ personal control ตัวเองไม่ได้ แล้วมันทำให้เราเกิดปัญหาขึ้นมา การที่เราใช้เงินเป็นตัวกลางในการไปสู่การทำได้ตามความต้องการตัวเอง ไปซื้อสิ่งที่อยากได้มา ไปกินของที่อยากกิน
อืม
มันคือการที่ทำให้เราเห็นว่าเราจัดการกับ personal control ตัวเองได้ มันก็จะใช้คำว่าควบคุมเกมก็ใกล้เคียงมากๆ เพราะว่าเหมือนเราเป็นนายตัวเองมั้งครับ ก็
อืม
แบบ เออ ฉันเนี่ยนะ ฉันสามารถที่จะจัดการเรื่องต่างในชีวิตฉันได้ เพียงแค่ฉันมีเงิน
อืม
นั่นแหละ ฉันก็เลยแบบแฮปปี้ไม่ค่อยเครียดอะไรมาก
อืมอืม
อืมเป็นประมาณนี้
แล้วเมื่อกี้ที่น้องแทนพูดถึงเรื่องผลกระทบว่าโอเคมันจะทำให้เราเครียดวนลูปเนาะเครียดใช้เงินเครียดแล้วใช้เงินอันนี้เป็นผลกระทบหนึ่งแล้วมันมีผลกระทบใดอย่างอื่นอีกไหมคะ
อืม ผลกระทบใดอื่นๆก็ผมมองว่ามันรวมอยู่กับคำว่าเงินหมดอะทุกอย่างคือ คือการใช้เงินอะ อย่างที่ผมเน้นตลอดว่ามันก็ไม่ได้มีความผิดอะไรในการที่เอ้ยแต่ละคนจะใช้เงินเท่าไหนเท่าไหนของตัวเองนะมันคือเงินมันคือของคุณนะครับ
อืม อืมอืม อืม
คุณใช้เท่าไหร่ก็ได้ อ่าแต่ผลกระทบเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเออ เราเรามีภาระข้างหลังอะเยอะ
อืม
ซึ่งนั่นแหละมันมันอาจจะเป็นปัญหาแต่ว่าใดๆก็ตามคือผมมองว่าผลกระทบอะ มันเป็นสิ่งที่ต้องตามมาอยู่แล้วในทุกๆการกระทำอะมันจะมีผลกระทบเสมอ action แล้วตามด้วย consequence แล้วทีเนี้ยเรามันอยู่ที่ว่าเราอะรับมือกับผลกระทบได้มากน้อยแค่ไหนเราจะรับมือสิ่งที่ตามมาได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
ถ้ารับมือได้ปัญหาอาจจะไม่ไม่ได้หนักมากก็ได้แต่ถ้ารับมือไม่ได้ยังไม่พร้อมตรงนั้นแหละที่อาจจะต้องกลับมาคิดว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร
อืมจริงเพราะบางทีมันไม่ใช่แค่ตัวเรานะ มันกระทบไปถึงคนข้างหลังครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าบางบางคนบางกรณีห
อืม อืมใช
รืออย่างอย่างแม้แต่เรื่องใกล้ตัวก็อ่าใครผ่อนรถใครผ่อนคอนโดใครอะไรเงี้ย
่ อืม
แล้วมันไม่พอใช้บางทีแบบมันทำให้ชีวิตเรายิ่งลำบากขึ้นอาจจะไม่ได้แบบเอ้ยเราเราเลื่อนไปได้หรอกแต่เงินเราไม่พอเดือนต่อไปมันมันเขาใช้คำว่าเดือนชนเดือนใช่ไหม
อืมเดือนชนเดือน
เออถ้าแบบ working เป็นคนวัยทำงานก็จะชนเดือนซึ่ง ไม่ต้องไปนึกถึงใครก็ได้นึกถึงตัวเองอะในเดือนต่อไปมันจะใช้งานใช้ใช้เงินลำบากขึ้นใช้ชีวิตลำบากขึ้นหรือเปล่า
อืม
อืม
และอย่างนี้เราจะมีวิธียับยั้งการใช้เงินของเราไหมคะเพราะถ้ามันส่งผลกระทบอะหรือรู้สึกว่าบางทีรู้สึกว่าเอ๊ะเกินไปแล้วนะฉันใช้เงินเกินไปแล้วพยายามอยากจะหยุดนะแต่เฮ้ยมันคนที่มันเสพติดการ
อืม
Shopping มันก็ไม่ได้หยุดง่ายๆ
ก็เข้าใจครับเพราะว่าตอนที่เราอัดอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งผ่านเก้า เก้า เก้าเก้ามานะครับ จริง ๆ เก้าเก้า
ใช
ผม
่
ผมมีของที่อยากได้ก่อนหน้านะ แต่ว่าผมไม่ได้ซื้ออะไร เพราะว่าคือรู้สึกว่ามันก็ถามตัวเองอะว่ามันจำเป็นตอนนี้เลยไหม เออ แบบถาม ถามความจำเป็นมันอะว่าเราต้องใช้เลยหรือเปล่า แล้วถ้าต้องใช้จริงๆล่ะ ของที่ต้องใช้อะมีกี่อย่าง เออ แบบของที่ต้องใช้อาจ อาจจะไม่ต้องเป็น ต้องเป็นของใช้ส่วนตัวก็ได้ เป็นแบบ อ่า เราอยากได้ เราอยากได้ไมโครโฟนตัวนี้มาสามเดือนแล้ว เดือนนี้ต้องได้แล้ว จำเป็นไหมจะเอามาทำอะไร จะซื้อมาทำอะไร อะไรเงี้ย ก็นอนคิด ตอนนั้นน่ะนอนคิด แล้วก็แบบ อ้าว สุดท้ายก็คือผ่าน เก้าเก้า ไปแล้ว อืม มันก็คือเล่าเพื่อที่จะตอบคำถามที่ว่า เออ ก็ลองนึกถึงความจำเป็น หรือลองนึกถึง ลอง ลองดูวางแผนรายรับรายจ่ายนั่นแหละ ผมว่าเป็นเบสิกที่ เออ ทำให้เรารู้มากขึ้นว่าเป็นยังไงแล้ว
อืม
หรือ หรือไม่วิธีที่แบบท้าทายตัวเองเลยนะ อาจจะดูใจร้ายมากก็คือ ให้ลองนึกถึงว่าถ้าเราเดือนชนเดือนขึ้นมาในเดือนหน้าจะเป็นยังไง สภาพตัวเอง
อืม
มัน มันค่อนข้างจะเป็นวิธีที่โหดร้ายมาก เพราะบาง บางทีมันแบบ มันเล่นกับใจคนอะนะ
อืมค่ะ
เออ แต่ว่าใน ใน ในวิธีที่ร้ายที่สุดนั่นแหละ คือวิธีที่ผมมองว่า เออ มันผลักดันเราได้จริงๆ
มันน่าจะได้ผล อืม
สำหรับผมก็คือผมไม่อยากให้ ผมไม่อยากให้เดือนหน้าตัวเองลำบาก ถ้าเดือนชนเดือนมันก็ลำบากอะเนาะ
อืม
ก็ข่มไว้ก่อนแล้วกัน หรือรอจังหวะดีๆ มีลดราคาอีก ก็ค่อยกลับมาใหม่
อืม อืมอืมก็คือวางแผนรายรับรายจ่ายแล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราอยากจะได้มาเนี่ยมันจำเป็นไหมอืมพี่เจนมีวิธีหนึ่งที่แบบอยากเสริมมากๆแล้วก็แบบเพิ่งเอามาใช้ก็คือ
อืม อืม ครับ
รู้สึกว่าได้ยินมาประโยคนึงว่าการที่เราไม่ใช้เงินเท่าไหร่อ่ะเท่ากับเราหาเงินได้เท่านั้น
อืม
เอ่ออันนี้ชอบเตือนตัวเองมันอาจจะไม่ได้เข้ากับทุกคนแต่เรารู้สึกว่าสมมติอยากซื้อบางอย่างแหละเสื้อตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อืม
แล้วก็คิดว่าเสื้อเสื้อก็มีเยอะอยู่นะอ่ะ
อ้อ
โอเคเสื้อมีเยอะอยู่แล้วอย่างที่สองที่คิดก็คือโอเคมันไม่ได้จำเป็นแหละอีร้อยห้าสิบบาทเนี้ยถ้าไม่ใช้อ่ะเท่ากับเราหาเงินได้ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ
เออมันก็มันก็ทำให้เราเออไม่ใช้ดีกว่าว่ะร้อยห้าสิบนี้ไม่ซื้อดีกว่า
อืม
อืมเพราะรู้สึกว่าอุ้ยถ้าไม่ซื้ออันนี้เท่ากับมีเงินเพิ่มร้อยห้าสิบบาทเลยนะซึ่งมันไม่ได้เพิ่มหรอกโอเคแต่มันก็ไม่เสียไปไง
อืม
มันก็เป็นเงินที่เราหาได้และเก็บได้ต่อไป
ใช่ ๆ แต่ว่าใด ๆ ก็ตาม ก็คือเงินน่ะคลายเครียดได้จริงครับ อันนี้ซัปพอร์ตเลย เพราะว่าส่วนตัวก็เป็นเหมือนกัน คือทุกคนก็จะสังเกตว่า เอ่อ ในวัยทำงานปกติทั่วไปเนี่ย ต้นเดือนเป็นช่วงเวลาที่คนจะยิ้ม คนทำงานนี่จะยิ้มค่อนข้างเยอะ
อืม
ช่วงต้นเดือนเนี่ย พอกลางเดือนท้ายเดือนนี่ก็จะ จะสังเกตได้ ผมเป็นคนแบบเพื่อน
อืม
เพื่อนในทีมงานของผมเนี่ยแหละ ก็ซึมอย่างเห็นได้ชัด <chuckles>
<laughs>
ไม่ ไม่ได้ซึมแบบเศร้านะแต่ว่าไม่แอ็กทิฟเท่าไร
เออ เออ ไม่ active อืมรู้สึก
แล้วก็ Story ไอ จี เนี่ยก็จะเห็นการไปร้านบาร์ ไปกินชาบูกันค่อนข้างเยอะครับต้นเดือน
เออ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 ใช่มันจะมี
อืม
quote ออกมาบ่อยๆว่าแบบเออต้นเดือนก็ใช้เงินอย่างราชาสิ้นเดือนก็กินมาม่าอะไรเงี้ยเออซึ่ง
อืม
ในมนุษย์เงินเดือนมันก็เป็นแบบนั้นค่อนข้างเยอะจริงๆแต่ก็หมายความว่าทุกคนเป็นแต่ว่าโอเคมันก็มันก็เยอะ
เป็นสิ่งที่ ใช้คำว่าผมสังเกตมา แล้วก็มาเล่าให้ฟังครับ
อืม อืมอืมอืมแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่แบบอยากพูดก็คือที่เราเคยพูดกันไปแล้วว่าโอเคมันไม่ได้ใช้แค่ไปเรื่องของได้สิ่งของมาอย่างเดียวบางทีบางทีนะเอาไปซื้อแบบทริปไปเที่ยวบ้างตั๋วเครื่องบินบ้างอะไรที่เป็นโปรโมชั่นก็จ่ายไว้ก่อน
อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืมอืมมันก็ได้หลากหลายนะคะการใช้เงินสุดท้ายอย่างที่น้องแทนบอกเลยว่าแบบการใช้เงินอ่ะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
อืมครับ อืม
อืมจะใช้เงินเท่าไหร่ก็ได้นั่นเป็นเงินของคุณแต่ว่าการวางแผนการใช้เงินให้ดีดูซิว่าเราควรจะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรหรือว่าดูโปรโมชั่นวางแผนว่าจะใช้เงินไปกับอะไรบ้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จำเป็นมากๆโดยเฉพาะในวัยรุ่นอย่างเราที่เราเรียกว่าแบบเป็นวัยกำลังเก็บเงินกำลังสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากมีอะไรเป็นของตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดีที่โอเคเราจะรู้จักวางแผนการใช้เงินแล้วก็เขาเรียกว่าใช้เงินอย่างมีความสุขแต่ว่าก็อย่าให้มันเป็นทุกข์ในเดือนถัดไป
อืม อืม
เนาะยังไงก็ขอบคุณน้องแทนมากๆเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android